ในจังหวัดเชียงรายของเรา
ลีลาจัดไม่เกี่ยงนะฮะ
ครับทั้งนี้นะครับท่านผู้
ทำจนหน้าดำหน้าแดงแล้วตอนนี้
ว่าจะสำเร็จก็ต้องอาศัยความร่วมมือนะครับจากที่แต่อำเภอจากหน่วยงานราชการที่กระทรวงทบวงกรมนะครับ
<laughs> กระทะ อ่ะลีลานะจัดไป นะฮะ ทำจนหน้าดำหน้าแดงไม่รู้ไปกี่กระทะแล้วเนี่ย
และครับ
นะฮะดูกี่กระทะไม่รู้แต่ว่าของเริ่มหมด โอเค
เชิญเลย
ผมก็เตรียมกลับด้วยถุงใหญ่สักหน่อยหนึ่งดีกว่าไปหาถุงกัน <laughs>
ช่วงนี้เปิดแจกเงินสะพัดนะครับเนาะ
ชุดใหญ่ นี่แหละ เดี๋ยวอ่านให้ฟังไหม จอมพลป.พิบูลสงคราม รณรงค์ให้ทานผัดไทย
ต่อนะครับ
สู้
ทีเดียวนี้เราครับเป็นชุดสุดท้ายแล้ว
สู้นะ สู้ครัวโลกฮะได้รับความนิยมทานกันทั่วโลกทานอาหารให้เป็นยา
66ปีหน้า66
สูตรผัดไทยโบราณ
นะฮะ
คืออย่างนี้ ผัดไทยมีที่มาเมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง นะครับ จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี
หน่วยงานไหนครับ
สองสมัย ตอนสมัยนั้นนะฮะเกิดสงครามทำให้ชาวบ้านข้าวยากหมากแพง
อ๋อ ให้ครับ คือ
รัฐบาลเลยสั่งเส้นก๋วยเตี๋ยว
นั่งครับนั่งแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปครับแม่
นะฮะ นำเข้ามาจากประเทศจีนนะเส้นจีน
จะรอปิดแล้วจำได้ครับท่านสจ
เส้นทำจากแป้ง ข้าวเจ้าซึ่งมีสารอาหารนะคาร์โบไฮเดรตเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัดนะฮะชื่อว่าผัดก๋วยเตี๋ยวหรือ
เรียนเชิญครับ
เกี๊ยวเตี๋ยวผัด คุณไทยนะผัดคุณไทยเลยเอามาผสม เอาสมุนไพรไทยใส่ลงในก๋วยเตี๋ยวผัดตั้งชื่อให้เป็น ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยฮะ นะไทยทำไทยฮะ นะฮะหรือว่าไทยทำไทย ใช่ไหม ประมาณนี้ โอเค จัดไปแบบไม่มีน้ำมันนะฮะ เป็น
ผัดน้ำซุป
สูตร
ครับ
นะ
ให้
สูตรน้ำมะขามนี่แหละนะฮะมีซอส เฉพาะกิจของเราเองนะฮะ
นี่แหละ
แบบไม่ต้องไปใช้น้ำมันกัน
อย่างดีเลยครับ
แต่เราใช้น้ำซุปเข้าไปแทนนะตอนนี้เอาน้ำซุปลงไปแล้วแล้วก็ เอาเส้นไหนดูเส้นอันนี้โอ้โหเส้นนะฮะ ก็เทคนิคนิดหน่อยคืออย่าลืมปาดครึ่งเดี๋ยวเส้นมันยาวเกิน มาเข้าไปแล้วไปแล้วหนึ่งช้อนฮะ อันนี้ นี่ช้อนโต๊ะฮะ <laughs> โต๊ะยักษ์ฮะนี่โต๊ะยักษ์ เข้าไปฮะโอ้โห ไฟร้อนแรงกำลังดี นี่ นะฮะ ท่านปรมาจารย์บอกว่า นะฮะจะโหดหน่อยนะฮะ ดังนั้น
โอน
ช่วง การเร่งลมปราณนี้ต้องถอยออกมาห่างๆหน่อยระวังนะเดี๋ยวจะกระเด็นได้ <laughs> โอ้โห นี่แหละ นะ ทางฝั่งนี้ก็ไข่นี่จัดไปนะฝั่งนี้
เราทำแบบออมเล็ตค่ะ
ออมเล็ตฮะออมเล็ตฮะ อือฮึ น่ะ
นี่เกือบละรอไข่อย่างเดียว
เกือบละเกือบละนะฮะ เหลือไข่อย่างเดียว
รอไข่
อือฮึ
เราเครื่องนั่นเตรียมพร้อม
ถั่วงอกไม่ใส่อะไรหรือว่ายังไม่ปรุงใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวใส่ทีหลังครับ
ต้องอ๋อใส่ทีหลังนะฮะ เอาความรุนแรงนะฮะ ลีลา
ออมเล็ต
นะ ก็กลัวจะติดกระทะอย่างมาก <laughs> น่าสนุกฮะ อย่างนี้โอ้โห
เนาะ
มาควันชั่วโมงโฉงเฉง มาแล้ว ไข่จากเจ้านี้เข้ามาปุ๊บเป็นไงฮะ
เตรียมนี่เลย ไข่สี่ฟอง
ไข่10 ฟองเลยนะฮะ
ออมเล็ต
10 ฟอง ตอนนี้ก็
เอาเต้าหู้มาเลย
เต้าหู้ต่อไป นะเต้าหู้ นะถอยออกเต้าหู้มาละ
เต้าหู้ใส่เลยครับ
เต้าหู้ตามสั่ง ใส่ให้หมดนะใช่ไหม โอ้โห นะมีลูกมือพร้อม ซึ่งจะดู
มา กุ้งใส่
น่ารับประทานมากนะครับ อ่ะอันนี้อะไรฮะนี่กุ้งนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ หัวใจโป๊
อ๋อใช้โป๊ใช้โป๊
หัวใจโป๊ ใส่
ใส่โป๊เข้าไปหน่อย ไปก็
นี่ถั่วทำเอง
ตัวเข้าไปหน่อยทำเองนะฮะ ตั้งแต่แคะเมล็ดเลยนะฮะ แคะเสร็จก็คั่วเลยนะฮะ แล้วก็ปริมาณของ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งอีกหน่อยถ้าเป็นเจก็ไม่ต้องใส่นะ ว่าอย่างนั้น ไปดูลีลาหน่อย
เอาผักใส่
อ่ะ ขาดอะไรอีกฮะขาดอะไรอีก
ผักเขียวกุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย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 อ่ะกุ้ยช่ายมาแล้วกุ้ยช่ายอ่ะ มา
เอาผักใส่
ใส่เข้าไปหน่อยโอเค เตรียมไว้โอ้โหเป็นไง เริ่มเขียวอย่าลืมฮะมาละตามด้วย
ถั่วงอก
ตัวเด็ดนะฮะ ถั่วงอกเข้าไป เราได้กระทะใหญ่กันทันที ปิดแก๊สกันละนะฮะ
โอเคครับ
ครับนะฮะผลงานนะฮะโอ้โหนะฮะ
เนี่ยอร่อยแล้ว
จะอร่อยมันต้องนี่ฮะต้องตกปืนด้วย
ลองไปแล้ว
นี่แหละ นะโอเคเลย หอยฮะ เสร็จครับผม ก็
ร้อยครับ
ตักมาเสิร์ฟได้เลยใช่ไหม <laughs> เติมลงไปไหมเติมไหม เติมเข้าไปแล้ว ใช่เห็นไหม จัดให้สวยเนี่ย ตามงานต่างๆนี่โอ้โห นะฮะดู แม่ ดู
เราก็จะมีถั่วงอกโรยนิดหน่อยนะคะ
ถั่วงอกเอามาโรยหน้าหน่อยให้ความสวยงามนะฮะ ไข่นิดหน่อยไข่นิดหน่อยไข่นิดหน่อย จบฮะ พร้อมทานเลยพร้อมทานโอเค <laughs>
JAMESCOM Channel
จากหลังครัวนะฮะ และเชฟนะฮะเชฟรวมพลังจิตอาสาใช่หรือไม่ เขาบอกว่าให้ไปดูข้างหลังรถหน่อยเพราะข้างหลังรถอ่ะเนี่ยจานดาวเทียมอ่ะดูไม่ได้แล้วอ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อนี่ฮะอันนี้เป็นรถจิตอาสาของใครเนี่ย
เป็น โรงครัวของเอกเทโบ
เป็น อ๋อของเอกเทอร์โบ
ที่มาที่ไปก็คืออย่างนี้แหละครับ
นี่ฮะผัดไทยหนึ่งเดียวในโลกนะครับนะเขียนข้างบนแล้วฮะนี่เป็นผัดไทยนะฮะ ก็คอนเซปต์ก็คือน้ำมันไม่ใช้แต่เพื่อสุขภาพนะฮะก็ครบถ้วนห้าหมู่กันไปเดี๋ยวขอสแกนนิดนึง อ๋อเรียกว่าตามจิตอาสาต่างๆนี่ไง
ครับ
เรียกใช้ได้เลยใช่ไหมเนี่ยโอเคเลย
ได้เลยครับงานวัด
นี่ไงรายละเอียดต่างๆนี่นะฮะโอเคเลยยังไงเดี๋ยวผมต้องถ่ายรูปนิ่งๆรูป
อันนี้ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ปาด
สูตรนี้นะ
สมัยหมายถึงว่าวิวัฒนาการหรือความเป็นมาตั้งแต่สมัยฮะ
พัฒนาการครับผม
สงครามโลกครั้งที่สองมา
ครับที่เขาส่งเสริมรณรงค์ให้ทานสมัยนั้นข้าวยากหมากแพงเพราะ
นะพอพิบูลสงครามนะฮะสมัยนั้น เพราะว่า
ทหารญี่ปุ่นเขาคว้านซื้ออาหารของคนไทยไปหมด
คนไทยไป
ข้าวยากหมากแพง
เลยต้องสั่ง
ก็ส่งเสริมให้กินผัดไทย
ส่งเสริมให้ทานผัดไทยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็มีกระบวนการนำมาปรุงแต่งให้เข้ากับคนไทยอีกทีหนึ่ง
ทานอาหารให้เป็นยา
อ๋อยุคนั้นนะ
ยุคนั้น
ยุคนั้นด้วย
เขาส่งเสริมมากเลยเพราะคนไทยขาดสารอาหารครับ
โอเคโอเค ขาดสารอาหารอีกต่างหากนะ
ครับผม
โอเคเลยสวยๆเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพนิ่ง
ครับผม ได้ครับ
เรียกว่าภายในรถส่วนตัวนะฮะไว้เก็บของเก็บอะไรด้วยนั่นแหละนะฮะไว้นอนไว้อะไรด้วยเอาของขึ้น
ครับผม ได้ครับ
นะฮะเอาของลงนี่แหละมีติดแอร์ด้วยแสดงว่าเผื่อไว้ใช้นอนเลย
มีแอร์มีอะไรหมด
นะฮะ เป็นเก็บของ
กันไปนะครับ
นี่เป็นรถส่วนตัวนะนี่พนักจิตอาสาเนี่ยสติกเกอร์ติดเองเลย
ต่างๆนะครับ
ใช่ไหม
ติดเองครับ
เอกเทอร์โบด้วยฮะ
เทอร์โบ
จากลุงเอกเทอร์โบ ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
กันเป็นผู้เป็นคนไปนะ